สวัสดีครับ ผม Surachai Sangklin ครับ เลขนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งห้าสาม ครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่ามาพูดถึงครับ สัดส่วนของการลงทุนนะครับ ของผมวันนี้ครับ ผมจะจัดเป็นเงินสดนะครับ ให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อ่าหุ้นกู้นะครับ ผมก็จะให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้นสามัญผมก็จะให้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า แผนภูมิวงกลมสัดส่วนนะครับ ของสัดส่วนของเงินลงทุนในแต่ละสินทรัพย์นะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวตรงนี้ก็จะเป็นบ่งบอกของเงินสดที่ฝากประจำนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีฟ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นหุ้นกู้นะครับ ตรงนี้จะให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของสีเหลืองตรงนี้ครับ ก็ให้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมกันเป็นสัดส่วนทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีครับ ครับ ตรงนี้ก็ จะมีการให้เหตุผลนะครับ หลักการต่างๆครับ ในการเลือกหุ้นสามัญหุ้นกู้นะครับ โดยมาชัด โดยให้อธิบายโดยชัดเจนนะครับ โดยอ้างอิง จากหลักการเช่นครับ การวิเคราะห์พื้นฐานของหุ้นนะครับ แล้วก็หรือหลักการหาของค่า ซี วี นะครับ แล้วก็หลักการของมาโควิดนะครับ ตรงนี้ครับ ในส่วนตรงนี้ เริ่มต้นด้วยหุ้นสามัญนะครับ หุ้นสามัญตรงนี้ผมเลือกเป็นตัวที่หนึ่งคือ วาย จี จี นะครับ ก็คือบริษัท อิสตาซิลกรุ๊ปนะครับ จำกัดมหาชนนะครับ เป็น ธุรกิจเกี่ยวกับออกแบบและจัดทำคอมพิวเตอร์กราฟิกเกี่ยวกับงานโฆษณาภาพยนตร์และเกมครับ ตรงนี้ครับในความคิดของผมนะครับ หุ้นตัวนี้น่าจะไปต่อเรื่อยๆครับ เนื่องจากเป็นหุ้นที่มี ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีครับ และย่อมมีการพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ในอนาคตย่อมมี นวัตนะนวัตกรรมเกมใหม่ๆออกมาเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับ ผมทำให้ผมคิดว่าหุ้นตัวนี้น่าจะมีความก้าวหน้าไป ในอนาคตเรื่อยๆครับ หุ้น วาย จี จี นะครับ ค่อนข้างมีข่าวที่ดีออกมาตลอดครับ และในช่วงเวลาที่ผ่านมากำไรของบริษัทเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ตัวอย่างตัวอย่างข่าวครับ เหมือนเมื่อวันที่สองเดือนหก สองพันยี่สิบสองนะครับ ก็คือ อ่าตอนนั้นคือราคา สิบจุดสี่ บาทนะครับ อ่า วาย จี จี รับ รับทรัพย์นะครับ ลุยตลาดเกมบูม ผนึกพันธมิตร ปั๊มงาน มา มาจิ้นฟูครับ อันนี้ก็คือเป็นข่าวที่แบบว่าออกมาเรื่อยๆครับ เป็นข่าวที่แบบออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เดือนหนึ่งคือออกหลายครั้งมากนะครับ ส่วนในส่วนของข่าว เช่นวันที่ สามสิบ เดือนห้าครับ อ่า สองศูนย์สองสอง นะครับ ราคาตอนนั้นคือ อันนั้นคือ อันแรกที่พูดไปเป็นวันล่าสุดนะครับ แล้วก็รองลงมาคือวันก่อนหน้านั้นครับ ราคา เก้าจุดห้า บาทนะครับ วาย จี จี ลั่นอุตสาหกรรมเกมยังรุ่ง เล็งนำเกมเกาหลีมาตีตลาดไทยครึ่งปีหลังครับอันนี้คือครับเป็นส่วนหนึ่งของข่าวที่ออกมานะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวครับ ครับต่อมาครับผมคิดว่าและอีกอย่างครับ ราคาหุ้นในปัจจุบันยังไม่แพงครับ ยังสามารถซื้อขายได้ครับ และจะมีมีจำนวน volume ของหุ้นค่อนข้างมากต่อวันครับทำให้การซื้อขายคล่องในระหว่างวันได้ครับ อันนี้ครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เกี่ยวกับหุ้นครับ ครับ แล้วก็ตัวต่ออ่านี่คือเป็นส่วนหนึ่งของอ่าอ่าเป็นอ่าอันนี้เป็น ไลน์ Official ของ News ตรงนี้นะครับ ก็คือเขาก็จะแสดงผลกำไรครับของหุ้น วาย จี จี นะครับ อันนี้ก็คือล่าสุดนะครับกำไรก็เป็น เก้าสิบสามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาครับ ในล่าสุดตอนนี้ครับ ต่อไปครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของหุ้นตัวที่สองครับ เป็น อาร์ บี เอฟ นะครับ เป็นบริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชนนะครับ ลักษณะธุรกิจนะครับ ผลิตและจำหน่ายวัตถุวัตถุที่ใช้เป็นส่วนผสมของอาหารนะครับเพื่อ Food Ingredient Ingredient นะครับ ตามคำสั่งของลูกค้า และภายใต้ตราสินค้าของบริษัท เช่น Uncle Brand นะครับ Best Order นะครับ หรือ Supply Fry ครับ เป็นต้นครับ ในความคิดของผมครับ สิ่งไหนที่เป็นส่วนผสมของอาหารครับ ค่อนข้างที่จะใช้งานในระยะยาวครับ บางทีจะเปลี่ยนสูตรอาหารค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะชอบรสชาติแบบเดิมๆนะครับ สีแบบเดิมๆ ความอร่อยแบบเดิมๆ ทำให้เลือกหุ้นตัวนี้ครับ เพราะว่าน่าจะเป็นหุ้นที่อยู่ไปในระยะในระยะยาวนะครับ เป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่งครับ หุ้น อาร์ บี เอฟ ค่อนข้างมีข่าวดีเหมือนกันครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมากำไรของบริษัทเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ มีตัวอย่างข่าวนะครับ อันนี้คือล่าสุดนะครับ วันที่ หก เดือน หก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคานะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง ครับ อาร์ บี เอฟ ลุกคืบสยามปีกตลาดเอเชียนะครับ เพิ่มกำลังผลิตเวียดนามอินโดครับ อันนี้คือเป็นข่าวดีครับที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นค่อนข้างข่าวเขาจะออกมาเยอะหน่อยครับ หุ้นตัวนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นมาปีสองปีนี้เองครับ แต่ว่าเรามีความเชื่อมั่นในเรื่องของแบบส่วนผสมของอาหารเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นระยะยาวครับ เพราะว่าผมก็มั่นใจครับในตัวนี้ ผมก็เล่นอยู่ด้วยครับ ผมก็ศึกษาแล้วก็แบบดูตัวนี้มาเรื่อยๆ แบบค่อนข้างปีกว่าครับ แล้วก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องครับ และอีกอย่างครับ ราคาหุ้นในปัจจุบันยังไม่แพงครับ สามารถซื้อขายได้แล้วก็มีวอลลุ่มของหุ้นค่อนค่อนข้างมากต่อวันทำให้ซื้อขายคล่องระหว่างวันครับ อันนี้ก็เป็นสัดส่วนของอ่ากำไรครับ ก็ปัจจุบันครับกำไรก็เพิ่มขึ้นครับอ่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับกำไรตรงนี้ครับ ครับในส่วนต่อไปครับของหุ้นกู้นะครับ ตรงนี้ครับ ผมก็เลือกเป็นตัว อืม บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชนนะครับ ตรงนี้ครับ อ่า เรตติ้งองค์กรแล้วก็เรตติ้งหุ้นนะครับ เป็น B สามตัวแล้วก็บวกนะครับ B B B บวกครับ อ่าครับสำหรับผมนะครับ ความเสี่ยงที่ผมรับได้ค่อนข้างต่ำถึงปานกลางนะครับ จะอ่าผมยกตัวอย่างอ่าจากหลักการของมาโควิดนะครับ จากข้อที่สี่ของเขาคือการตัดสินใจลงทุน อ่าในทางเลือกใด ๆ นั้นจะขึ้นอยู่กับอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังจะได้รับ และความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงของนักลงทุนของแต่ละคนนะครับ อันนี้คือส่วนนี้ผมเอามาร่วมด้วยในการคิดวิเคราะห์นะครับ อ่า ผมจึงเลือกหุ้นกู้ของ ที พี แอล กับ T ขอโทษครับ ที พี แอล ที พี ไอ แอล พี แอล นะครับ ระดับความความน่าเชื่อถืออยู่ที่แบบ บี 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 บวกนะครับ เหมาะกับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงต่ำ และยังมีดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งศูนย์ ต่อปีครับ คุ้มค่าต่อการลงทุนครับสำหรับผมครับเลือกตัวนี้ครับ แล้วก็อีกตัวครับ ผมก็เลือกหุ้นกู้ของโนเบลนะครับ ระดับความน่าเชื่อถือนะครับ ก็คือ บี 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 ครับ เหมาะกับนักลงทุนอย่างเราครับ ที่รับความเสี่ยงต่ำได้ครับ และยังมีอัตราดอกเบี้ย สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ คุ้มต่อการลงทุนครับ ตรงนี้ครับถามว่าผมรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะครับ ผมขอตอบว่าของผมรับความเสี่ยงได้ต่ำครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่วัยทำงานนะครับ เพิ่งจบปริญญาตรีสดๆใหม่ๆครับ รายได้ที่มาจากการทำธุรกิจยังคงยังไม่มั่นคงเท่าที่ควรครับ ผมจึงเหมาะกับเป็นนักลงทุนรับความเสี่ยงความเสี่ยงต่ำในช่วงนี้ครับ แต่ในแต่ในระยะยาวเมื่อเข้าสู่วัยทำงานอย่างเต็มตัว ผมคิดว่าผมจะปรับระดับความเสี่ยงเป็นแบบเสี่ยงปานกลางอะไรเงี้ยครับ เบื้องประมาณนี้ครับในช่วงนี้ครับ แล้วก็อาจจะแบบถัดไปในอนาคตก็เป็นอาจจะเป็นความเสี่ยงสูงก็ได้ครับ ครับอันนี้ครับในส่วนของคำนวณอ่าผลตอบแทนที่คาดหวังจากพอร์ตและความเสี่ยงแล้วก็คำนวณของความเสี่ยงครับ ตรงนี้ของผมก็จะได้มาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะกราฟครับ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนครับ ดูในส่วนของที่แยกย่อยก่อนครับ ในการตรงนี้ครับ ราคาย้อนหลังตรงนี้ครับ อ่า ราคาย้อนหลังของ วาย จี จี ตรงนี้ครับ มีอัตราเปลี่ยนแปลง อ่า ผมเอามาตั้งแต่ต้นปีนะครับ ต้นปียันปัจจุบันนะครับ เมื่อวันที่ เอ่อ ช่วงวันที่หกวัน อ่า เอ่อ โทษทีครับ ช่วงวันที่หกที่ผ่านมาครับ อันนี้คือผมเอาราคาปัจจุบันมาครับ ต้นปีถึงละ ต้นปีถึงปัจจุบันครับ ก็ได้ อ่า อัตราผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนต่อวันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงต่อวันคือ หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ครับ ในส่วนของ วาย จี จี นะครับ ต่อไปครับ ในส่วนของอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นปีถึงปัจจุบันนะครับ ราคาย้อนหลังของ อาร์ บี เอฟ นะครับ เปอร์เซ็นต์ความเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้ผมเอามาคิดครับ จะได้อ่าอัตราผลตอบแทนต่อวันนะครับ ลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงต่อวันนะครับ อ่า สองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนนี้พอมาคำนวณ อ่าคำนวณอ่า ตรงนี้ครับ เอามาดู covariance covariance นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความสัมพันธ์น้อยกันมากๆครับ แล้วก็ correlation ครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความสัมพันธ์เชิงบวกครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ ตรงนี้ก็คือโอเคใช้ได้เลยครับ เนื่องจากมันค่อนข้างมีความสัมพันธ์เชิงบวกที่น้อยมากๆครับ สามารถอ่าเอามาใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟครับ ในกราฟความเสี่ยงจะมีอ่าแกน x เป็นความเสี่ยงนะครับ ตรงนี้ก็คือผลตอบแทนที่คาดหวังอยู่แกน y นะครับ อันนี้ครับเป็นส่วนของตรงนี้ครับ อันนี้คือจำลองพอร์ตนะครับ ใช้หนึ่งร้อยตัวนะครับ ครับ ประมาณนี้ และหลังจากนั้นเราได้ค่าตรงนั้นมาครับ ได้ค่าตรงนั้นมา มาคำนวณค่า ซี วี นะครับ ตรงนี้ครับ ก็คือมาคำนวณค่า ค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนนะครับ ตรงนี้ครับ วาย จี จี นะครับ ได้มา สี่สิบสี่จุดห้า ครับ แล้วก็ส่วน อาร์ บี เอฟ ได้ลบ ห้าจุดสี่สอง ครับ ครับ ตรงนี้ครับ ค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนนะครับ ก็คือหรือค่า ซี วี นะครับ หลักทรัพย์ใดที่มีค่า ซี วี ต่ำ แสดงว่าหลักทรัพย์นั้นมีความเสี่ยงต่ำ เราจึงเหมาะกับ อ่า ผมจึงเหมาะกับค่า ซี วี ต่ำๆครับ เพราะว่าเรายังรับความเสี่ยงได้ต่ำ เช่นหุ้น อาร์ บี เอฟ ที่มีค่า ซี วี เท่ากับลบ ห้าจุดสี่สอง ครับ ค่อนข้างที่จะต่ำมาก แต่ในทางเดียวกันครับ วาย จี จี ครับ มี มีค่า ซี วี เท่ากับ สี่สิบสี่จุดห้า ครับ ค่อนข้างสูง แต่ในทางเดียวกันครับ ถ้าในศึกษาพฤติกรรมของหุ้นจริงๆครับ บริษัทนี้ค่อนข้างที่จะทำกำไรได้มาก จากตัวบริษัทเองครับ ค่า ซี วี ที่เกิดขึ้นมาจากความแปรปรวนของหุ้นครับ ซึ่งหุ้นแต่ละวันค่อนข้างจะมีนักลงทุนเล่นหุ้นตัวนี้ค่อนข้างจะมากครับ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของหุ้นต่อวันค่อนข้างมากครับ จึงทำให้ค่าออกมาค่อนข้างสูง แต่ระยะระยะระยะยาวผมมองว่าหุ้นตัวนี้ ไปได้ไกลครับ และยังและระยะเวลาที่ออกคำนวณครับ แค่ต้นปีเองครับ แค่ต้นปี สองศูนย์สองสอง ครับ จนถึงปัจจุบันครับ เลยค่าที่ออกมาครับ ค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษครับ ผมยังมองว่าหุ้นตัวนี้สามารถไปได้ไกลนะครับ แล้วก็ความแปรปรวนที่เกิดขึ้นอาจจะ มาจากการเล่นหุ้นระหว่างวันครับ ครับตอนนี้ผมก็นำเสนอครบเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมขอจบการรายงานเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ